สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่เพจน้ำฝนคนดอยนะคะเนาะวันนี้น้องฝนก็ มาถ่าย Mv นะคะน้องก็จะเป็นเพลาหูค่ะยังไม่บอกว่า มาถ่ายกับคู่กับใครนะคะน้องให้พี่ๆทุกคนติดตามดีกว่านะคะว่าน้องฝนเนี่ยจะเล่นเพลง Mv พระเอกคนไหนนะคะเนาะที่จะคู่กับน้องฝนนะคะเนาะวันนี้เราก็อยู่ที่สถานที่เนี่ยก็จะเป็นดอยให้ดอยเอ่อห้วยผึ้งเอ่อดอยผึ้งนะคะเนาะวันนี้มาแบบ
ดอยพึ่ง ดอยพึ่ง
สาวหวานนิดนึงนะคะเนาะปกติก็จะเห็นแต่ชุดธรรมดาเต็มตัวเข้าป่าเดี๋ยววันนี้เนี่ย รอให้ดูเบื้องหลังนะคะ ว่าเป็นยังไงนะไม่ตื่นเต้นอะไม่ได้ถ่ายน้ำมากแล้วอะตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้น
ไม่ได้เสียหัวใจเลยค่ะ
เออ เออนิดหน่อยนะคะไป
ตอนนี้พี่ฝนก็กำลังไทยอยู่นะคะวันนี้แดดร้อนมากเลยค่ะเดี๋ยวเรามาดู เทที่สาค่ะ
กว่าจะได้แต่ละเทศ ไม่ง่ายเลยค่ะทุกคน
คือ ใช่มันต้องใช้เวลานะคะ
สามครั้งได้นะ ยากอยู่ดีนะ
啊，
บอกเลยว่าแต่ละซีนนี่ก็คือถ่ายยากอยู่เหมือนกันนะคะเพราะว่าน้องฝนก็ไม่ได้ถ่าย Mv แบบนี้นานแล้วเนาะคือมันคิดว่าจะได้จะได้มันไม่ได้มันต้องตามอารมณ์ไปด้วยนะคะทุกคนตอนนี้พระเอกของเรากำลังแบบ อ่ากำลังอันนี้อยู่นะคะกำลังถ่ายทำอยู่กำลังเอฟชาแบบเศร้าๆอะไรอย่างนี้นะคะเนาะดูซิว่า Mv นี้เนี่ยใครจะเป็นคนทิ้งนะคะน้องฝนเออนางเอกที่หรือว่าพระเอกจะโดนทิ้งนะคะเนาะก็ติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะเนาะ เดี๋ยวไปถ่ายกันต่อค่ะ ชุดแรกถ่ายไปแล้วนะคะเรามาต่อชุดที่สองค่ะก็คือจะเป็นน้ำห้วยนะคะเนาะก็ยา อนุรักษ์ชุดชุดเผาของเราอยู่นะคะก็จะเป็นชุดลาหูนะคะเดี๋ยวเราจะต้องลงไปในน้ำตรงนี้นะคะเนาะเออลงไปแล้วไม่ใช่ไปจับปลานะใส่ชุดสวยๆมาอย่างนี้นะคะก็รอดูค่ะว่าจะให้เราไปจับอะไรกัน หาปูหาปลานี่ไม่ใช่ละมาช่วยสวยๆมาหาปูนะคะ เดี๋ยวเราชมค่ะว่าจะเป็นยังไง อันนี้เนี่ยก็คือทำเต็มที่มากๆเลยนะคะ ก็อย่าลืมติดตามเราชมนะคะ MV ของพวกเราเนาะก็วันนี้เนี่ยน้ำก็ใสๆเหนื่อยแต่สนุกมากเลยนะคะ ไปค่ะ นี่เราก็ถ่ายจบแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวเราติดตามดูนะคะว่าเป็นยังไงนะ ก่อนที่เราจะไปอ่ะเดี๋ยวเราจะให้ทุกคนนะคะ ได้ดูพระเอกของเรานะคะ แทนแทนนี่เลยค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับฝากผลงานด้วยนะครับ วันนี้ก็มาถ่าย MV กับน้องฝนคนดอยที่น่ารักสุดๆนะครับ
ค่ะ
ฝากติดตามด้วยนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวเร็วนี้เจอกัน
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย